คุณอาเนี่ยรีบต้องใช้ตังค์เพราะจะเอาเงินทุนไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นทุนเริ่มต้นทำธุรกิจ ผมโค้ชเต๊ะพันธวัฒน์อาจสิริมณชัยนะครับวันนี้อยู่กับคุณอาวีรศักดิ์เป็นผู้ขายฝากนะครับวันนี้เป็นเคสด่วนนะครับคือเราได้รับเคสมาเมื่อวันจันทร์นะแล้วก็เอาเข้าประมูลทรัพย์วันอังคารวันนี้วันพุธนะครับก็มาทำธุรกรรมกันเลยอยากให้คุณอาเล่าถึงการบริการของทีมงานเราในวันนี้นิดนึงครับ
บริการดีรวดเร็วทันใจฮะการเงินไม่มีปัญหา
เคสนี้นะครับคุณอาวีรศักดิ์เนี่ยไม่เคยทำจำนองขายฝากมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกก็กังวลนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยจะโอนเงินสดกันที่กรมที่ดินเลยผมก็โชว์ให้คุณอาเห็นเลยว่าผมมีเงินสดพร้อมโอนนะไม่ต้องกังวลเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราจะถือแค่แคชเชียร์เช็คมาแต่เห็นว่าเคสนี้เป็นเคสด่วนและที่ต้องใช้ตังค์เพราะถ้าแคชเชียร์เช็คเนี่ยวันนี้บ่ายแล้วกลัวว่าจะขึ้นเงินไม่ทัน
อ่า อ่า ครับ อ่า
จริงๆเราคุยกันมาแล้วเนอะก็คือว่าคุณอาเนี่ยจะเอาไปทำธุรกิจนะครับเป็นเหมือนขายส่งจะตัดเครื่องใช้ไฟฟ้าขายนะครับใครสนใจนะผมทำโครงการหมู่บ้านอยู่นะผมได้ฟังผมยังตกใจเลยราคาถูกมากๆนะครับอาจจะสลับข้างกันมาอุดหนุน
ครับ
นะครับผม
ครับ
ก่อนหน้านี้คุณอาคิดจะเริ่มทำจำนองขายฝากนะครับได้ศึกษาอะไรมาก่อนไหมครับ
ก็ไม่ได้ศึกษาเพียงแต่ว่าเพื่อนแนะนำมาเท่านั้นเองแล้วก็ติดต่อให้
อ๋อ สำหรับมือใหม่นะครับเราก็มีความเข้าใจเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นลูกหนี้มาก่อนแล้วก็เป็นนายทุนแล้วก็มาเป็นนายหน้านะครับเห็นความกังวลหลายๆอย่างแล้วก็ต้องคุยให้สบายใจว่าเราเนี่ยเน้นกินดอกเบี้ยไม่เน้นยึดนะครับแล้วก็ถ้าไถ่ถอนก่อนเราก็ลดดอกเบี้ยให้คิดตามจริงวันนี้คุณอาคุยกันประมาณ6เดือนนะคุณอาจะเอาเงินทุนไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วขายต่อเป็นทุนเริ่มต้นทำธุรกิจอันนี้เรารับเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ระหว่างนี้รอโฉนดนะครับตอนนี้คุณอามีความกังวลใจอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีสบายใจนะยังไงขอบคุณคุณอามากเลยนะครับมีลูกค้าแนะนำได้นะผมมีค่าคอมมิชชั่นให้เพื่อจะสลับด้านกัน
ครับ ใช่ ได้ครับได้
นะครับผม